เจ็ด พฤติกรรมต้องห้ามไม่ควรทำในเทศกาลสงกรานต์ หนึ่ง ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ต้องห้าม เช่น ในรถบนท้องถนน ปั๊มน้ำมัน สถานที่ราชการ วัด สถานศึกษา สวนสาธารณะ และโรงพยาบาล มีความผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พอศอสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มาตรา สามสิบเอ็ด มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สอง ขับรถเมื่อมีอาการมึนเมา เพราะอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายแก่ชีวิต ทั้งทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่น มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สาม ทำลามกอนาจาร มีลักษณะถูกเนื้อต้องตัว ไม่ว่าจะเป็นกอด จูบ ลูบ คลำ หอมแก้ม จับหน้าอก จับเป้า โดยเราไม่ยินยอม ถือว่าเข้าข่ายความผิดฐานอนาจาร โทษสูงสุดจำคุก สิบ ปี ปรับ สองแสน บาท สี่ ทะเลาะวิวาท ทำให้ผู้อื่นฟกช้ำดำเขียว เลือดตกยางออก บาดเจ็บสาหัส หรือถึงแก่ความตาย มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง เดือนถึง สิบห้า ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ถึง สองแสน บาท ห้า โพสต์ขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ด้านโลโก้ พร้อมเชิญชวนเพื่อนดื่ม มีความผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สามสิบสอง มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หก สาดน้ำใส่คนที่ไม่เล่น เช่น บางบริษัทหรือบางงานที่เขาไม่ได้หยุด แล้วพนักงานกำลังเดินทางไปทำงาน แต่โดนสาดน้ำใส่ ทำให้เกิดความเสียหาย มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เจ็ด เมาจนไร้สติ อาละวาดผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ก่อความรำคาญ หรือเกิดความเสียหาย มีความผิดตามมาตรา สามเจ็ดแปด ประมวลกฎหมายอาญา มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท นี่คือ เจ็ด พฤติกรรมต้องห้ามที่อยากจะยกมาเตือนพนักงานทุกท่าน ในการปฏิบัติตัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพื่อเป็นการเตือนสติและลดความเสี่ยง
เราฝ่ายทรัพยากรบุคคล บริษัทเมก้าคูลสตีลจำกัด ขออวยพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และเดินทางในช่วงเทศกาลวันหยุดสงกรานต์นี้ โดยสวัสดิภาพค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ